สวัสดีค่ะวรรณโสภาเจริญภักดีนะคะ ลูกค้าสัมพันธ์ประจำศูนย์ตรวจสุขภาพ โรงพยาบาลเกษมราษฎร์ Sriburin นะคะ วันนี้รายการ Sriburin Life Talk ของเรา จะมาพูดคุยเรื่องการทานอาหารอย่างไรให้ร่างกายเรามีสุขภาพแข็งแรงนะคะ แล้ววันนี้เราจะมาพูดคุยกับแพทย์หญิงจิรายุทธมณีรัตน์นะคะ แพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านโภชนาการจากสหรัฐอเมริกา ประจำศูนย์ตรวจสุขภาพ โรงพยาบาลเกษมราษฎร์ Sriburin ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณหมอจิรายุนะคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ วันนี้เราจะมา ปรึกษาคุณหมอเรื่องการทานอาหารอย่างไรให้มีร่างกายสุขภาพแข็งแรงนะคะ
ค่ะ
สุขภาพแข็งแรงเนี่ยคืออะไรแล้วก็ประโยชน์อาหารที่มีประโยชน์ต่อร่างกายเป็นอย่างไรบ้างคะคุณหมอ
ก็คือการทานอาหารเพื่อสุขภาพเนี่ยนะคะ ก็คือทานเพื่อให้ร่างกายแข็งแรง แล้วก็ป้องกันโรคเนาะ
ค่ะ
โรคที่เรา ต้องการที่จะป้องกันในปัจจุบันเนี่ยก็คือโรคติดต่อเรื้อโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง อย่างเช่นพวกความดันโลหิตสูง เบาหวานไขมันในเลือดสูงและโรคมะเร็งพวกนี้ค่ะ การทานอาหารเพื่อสุขภาพเนี่ยก็จะต้องทานอาหารที่ให้สารอาหารครบตามที่ร่างกายต้องการแล้วก็ให้พลังงานอย่างเพียงพอโดยที่ไม่มากเกินไปหรือน้อยเกินไปค่ะ10 ข้อหลักๆของการทานอาหารเพื่อสุขภาพเนี่ยนะคะก็คือข้อ1เนี่ยทานอาหารที่ให้สารอาหารสูงแต่ว่าพลังงานต่ำนะคะแล้วก็ ข้อที่2เนี่ยก็คือว่าเลือกทานอาหาร ที่ให้พลังงานจากธัญพืชที่ไม่ขัดสีนะคะเช่นข้าวกล้องขนมปังโฮลวีตเมล็ดธัญพืชข้าวโอ๊ตทั้งหลายนะคะหลีกเลี่ยงพวกอาหารที่มันมีแบบน้ำตาลเยอะๆหรือว่าแป้งสูงๆนะคะพวกข้าวเหนียว ขนมหวานเนี่ยค่ะนะคะแล้วก็ข้อ3ก็คือเลือกทานโปรตีนจากเนื้อสัตว์ที่ไม่ติดมันนะคะ ไก่ลอกหนังแล้วก็ทานอาหารทะเลเนี่ยสัปดาห์ละประมาณ2ครั้งอะค่ะไม่ควรมากกว่านั้นเนาะแล้วก็ ควรเลือกทานโปรตีนที่มาจากพืชด้วยนะคะเช่นจากถั่วต่างๆผลิตภัณฑ์จากถั่วเหลืองหรือว่าถั่วเปลือกแข็งแล้วก็เมล็ดธัญพืชนะคะ ข้อ4ก็คือเลือกกินอาหารที่มีไขมันดีนะคะเช่น น้ำมันมะกอกถั่วเนยถั่วหรือว่าอะโวคาโดอะค่ะนะคะแล้วก็ข้อ5ก็คือทานผักผลไม้หลากสีนะคะสีแดงสีเหลืองสีส้มสีเขียวสีม่วงสีขาวให้ครบทุกวันเนาะพยายามทานให้ได้ทุกวันนะคะแล้วก็พยายามทานให้ได้ทุกมื้อค่ะ
ค่ะ ได้ค่ะ ค่ะ
นะคะแล้วก็ข้อที่6ก็คือว่าอย่าลืมทานผลิตภัณฑ์ที่มาจากนมเนาะเพราะเราต้องการแคลเซียมนะคะ ที่สำคัญคือต้องมีไขมันต่ำด้วยเนาะ เช่นนมโยเกิร์ตนมเปรี้ยวนมถั่วเหลืองนะคะข้อ7ก็คือทานอาหารแต่ละมื้ออย่างสมดุลเนาะ ตามที่ สถาบันโภชนาการของไทยแนะนำก็คือผักครึ่งนึงแล้วก็อย่างอื่นครึ่งนึงนะคะอย่างอื่นครึ่งนึงก็คือประเภทแป้งข้าวแป้งเนี่ยค่ะ1/4แล้วก็โปรตีนอีก1/4นะคะแล้วก็ข้อ8ก็คือดื่มน้ำเปล่าให้ได้อย่างน้อยวันละ2ลิตรนะคะอันนี้พวกชากาแฟไม่นับนะคะนับแต่น้ำเปล่าให้ได้ 2ลิตรนะคะ
อืมค่ะ น้ำเปล่า ค่ะ
แล้วก็ทานในปริมาณที่เหมาะสมกับอายุเพศส่วนสูงแล้วก็น้ำหนักค่ะ แล้วก็ข้อสุดท้ายก็คือว่าออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอเนาะ การที่จะมีสุขภาพแข็งแรงได้เนี่ยการทานอาหารอย่างเดียวเนี่ยไม่ได้ 100% ค่ะก็ต้องออกกำลังกายด้วยใช่ค่ะ
ออกกำลังกายด้วยค่ะคุณหมอแนะนำออกกำลังกายอาทิตย์ละกี่ครั้งคะ
องค์การอนามัยโลกเนี่ยแนะนำสัปดาห์ละ150นาที
อืม
ค่ะก็คือแบ่งเป็นครึ่งชั่วโมง5วันเนี่ยค่ะได้
ครึ่งชั่วโมง 5วัน
ค่ะของ aerobic exercise ก็คือการออกกำลังให้หัวใจเต้นเร็วขึ้นค่ะแล้วก็อีก2วันที่เหลือก็คืออาจจะออกเป็นแบบ resistance exercise ก็คือการออกกำลังเพื่อให้กล้ามเนื้อมันยืดหยุ่นได้มากขึ้นเนี่ยค่ะ
อื มค่ะแล้วจริงไหมคะที่ว่าเราควรทานอาหารตามกรุ๊ปเลือดจะมีประโยชน์
จริงๆแล้วเนี่ยการทานอาหารตามกรุ๊ปเลือดเนี่ยมันก็เป็นการทานอาหารแบบหนึ่งที่ จะว่าไปก็คือยังไม่ได้รับการ วิจัยที่ 100%นะคะว่ามันได้ผลหรือว่าไม่ได้ผล
ค่ะ
แต่ว่าโดยรวมแล้วเนี่ยมันก็คือการทานอาหารเพื่อสุขภาพแบบหนึ่งเนาะก็เขาก็อิงว่าการกรุ๊ปเลือดแต่ละกรุ๊ปเนี่ยจะมีความเสี่ยงต่อการเกิดโรคเรื้อรังเนี่ยไม่เท่ากันนะคะ
อืมค่ะ
อย่างเช่นว่ากรุ๊ป O เนี่ยจะมีความเสี่ยงในการเป็นโรคพวกโรคหัวใจ ความดันโรคอัมพฤกษ์อัมพาตเนี่ยค่ะน้อยกว่ากรุ๊ปอื่นๆเนาะแต่ว่ามีความเสี่ยงที่จะเป็นพวก ไอ แผลในกระเพาะอาหารเนี่ยค่ะเยอะกว่า
อื มค่ะ
แล้วก็กรุ๊ป A เนี่ยมีความเสี่ยงต่อการเป็นโรคติดเชื้อเยอะกว่า
ค่ะ
ส่วนกรุ๊ป AB แล้วก็กรุ๊ป B เนี่ยจะคล้ายๆกันก็คือว่ามีความเสี่ยงในการเป็นโรคมะเร็งตับอ่อนสูงกว่านะคะ ก็คือว่าแต่ละกรุ๊ปเลือดเนี่ยมันมีความสัมพันธ์กับการดูดซึมอาหาร แล้วก็ปฏิกิริยาของร่างกายที่มีต่ออาหารที่ทานเข้าไปอะค่ะ อย่างเช่นว่ากรุ๊ป O เนี่ยย่อยแป้งได้ไม่ค่อยดีเนาะแล้วก็มีแนวโน้มที่จะเก็บแป้งที่ร่างกายมันย่อยไปแล้วเนี่ย
ค่ะ อืมค่ะ
เปลี่ยนไปในรูปไขมันก็คือจะอ้วนง่ายถ้ากินแป้งเยอะ ส่วนกรุ๊ป A เนี่ยย่อยแป้งได้ดีนะคะ
ใช้แป้งได้ดีอ๋อค่ะ
ใช่แต่ว่าย่อยโปรตีนได้ไม่ค่อยดีเนาะแล้วว่า หากว่าเราทานอาหารไม่ถูกกับกรุ๊ปเลือดของตัวเองเนี่ยก็จะเกิดอาการอ่อนเพลียปวดหัวเรื้อรังอาหารไม่ย่อย แล้วก็นำมาสู่ เป็นโรคอื่นๆตามมานะคะ เช่นโรคผิวหนังโรคแพ้ภูมิตัวเองอย่างเงี้ยค่ะ
อืมค่ะก็จะเป็นตามผิวผื่นตามตัวอย่างนี้ใช่ที่เกิด
ใช่ใช่ ค่ะ เป็นสิวเป็นอะไรอย่างเงี้ยแพ้
อาเป็นสิว
นู่นแพ้นี่ใช่ค่ะส่วนถ้าเราทานอาหารตามกรุ๊ปเลือดได้เนี่ยมันก็จะช่วยเรื่องของการย่อยอาหารอย่างมีประสิทธิภาพเนาะช่วยในการควบคุมน้ำหนักนะคะลดการอักเสบ
แพ้นู่นแพ้นี่ ค่ะ อืม ค่ะ
เพิ่มพลังงานเพิ่มทำให้มีแรงมากขึ้นอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ทำให้มีสุขภาพโดยรวมที่แข็งแรงแล้วก็มีอายุยืนค่ะ
อืมค่ะ
รายละเอียดปลีกย่อยด้วยนะคะ
ค่ะดีค่ะดีค่ะอาจารย์
โอเคกรุ๊ป A เนี่ยเป็นกรุ๊ปที่ เป็น vegetarian นะคะก็คือหลีกเลี่ยงการทานโปรตีน
กรุ๊ป A
จากสัตว์ที่เยอะเกินไป
โอเคค่ะ
เพราะว่ากรุ๊ป A เนี่ยจะมีน้ำย่อยในกระเพาะอาหารน้อยนะคะแล้วก็รวมถึง กรดในกระเพาะอาหารก็น้อยค่ะเพราะฉะนั้นจะย่อยโปรตีนแล้วก็ย่อยไขมันยากเนาะ
อืมค่ะ
อาหารที่เหมาะสมก็คือประเภท ผัก
ผัก
ต่างๆใช่ทานผักเยอะๆทาน
กรุ๊ป A ค่ะ เน้นผัก
พวกธัญพืชอะไรเงี้ยค่ะเนาะ
สลัด
สลัดค่ะ จริงๆเนื้อสัตว์ก็ทานได้แต่ว่าให้เน้นไปเป็นเนื้อขาวอะค่ะพวกไก่ไก่งวงอาหารทะเลอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่ไม่ใช่เนื้อแดง
อืม ค่ะ
แล้วก็ควรหลีกเลี่ยงพวกน้ำตาลคาเฟอีนนะคะชากาแฟ
อืม น้ำตาลคาเฟอีน
แล้วก็แอลกอฮอล์
กาแฟดำ
ใช่ควรหลีกเลี่ยงค่ะ
ได้
<laughs> ส่วนกรุ๊ป B เนี่ยกรุ๊ป B เป็น dairy drinker ก็คือ
มีกรุ๊ปบี
กรุ๊ป B ค่ะ เป็นกรุ๊ปที่ดื่มนมได้โดยไม่ค่อยมีปัญหาอะไรนะคะ
ดื่มนมได้ ค่ะ
แต่ว่ากลุ่มนี้เนี่ย จะเขาเรียกว่า sensitive กับเลคตินค่ะเลคตินก็คือเป็นโปรตีน ในธัญพืชพวกข้าวโพดข้าวสาลี
อืมค่ะ ข้าวโพดค่ะ
ใช่ข้าวโพดข้าวสาลี มะเขือเทศ
มะเขือเทศ
ถั่ว ค่ะแล้วก็ ไก่
ไก่ด้วย
ใช่ไก่ด้วยค่ะเพราะฉะนั้นกรุ๊ป B เนี่ยก็ ต้องทานอาหารที่มัน
ต่างกับกลุ่ม A เลย
ต่างกับกรุ๊ป A
<laughs> ตรงข้าม
เล็กน้อยไม่ถึงกับตรงข้ามตรงข้ามคือกรุ๊ป O
กลุ่ม O
ค่ะกรุ๊ป B เนี่ยจะอยู่ตรงกลางก็คือว่าทานได้ทั้งผักแล้วก็ทางเนื้อผักเนื้อแป้งทานให้สมดุลนะคะ
โอเค กลางๆค่ะ
แล้วก็สามารถทาน ประเภท dairy ก็คือผลิตภัณฑ์จากนมได้ โดยไม่มีปัญหา ค่ะ แล้วก็กรุ๊ป O นะคะเป็น
ค่ะ
กรุ๊ปเลือดที่มีกรดในกระเพาะอาหารค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นก็จะย่อยอาหารได้ดีเนาะโดยเฉพาะประเภทแป้งแล้วก็โดยเฉพาะประเภท เนื้อสัตว์แล้วก็ไขมันค่ะแต่ว่า
เนื้อสัตว์
ถ้ากรดในกระเพาะเยอะเนี่ยก็จะเกิดแผลในกระเพาะอาหารได้ง่ายเนาะถ้าทานไม่ตรงเวลาหรือว่า
ค่ะ
ทานแบบ อาหารที่มันรสจัดเกินไปอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็จะเกิด พวกโรคที่มันเป็นเกี่ยวกับต่อมไทรอยด์ได้ง่ายนะคะ
ค่ะ
กลุ่มนี้ก็เซนซิทีฟกับเลคตินเหมือนกันเนาะก็ต้องพยายามเลี่ยงไอ้พวกข้าวสาลีพวก
สาล
ไอ้ธัญพืชทั้งหลายอย่างเงี้ยค่ะไม่กินเยอะเกินไปเนาะแต่ว่ากลุ่มนี้สามารถทานเนื้อแดงได้ค่ะเน้นไปทาง
ี ค่ะ
เนื้อสัตว์ผักผลไม้นะคะแล้วก็เลี่ยงแอลกอฮอล์
อืม หลีกเลี่ยงแอลกอฮอล์
กับคาเฟอีนเช่นเดียวกันกรุ๊ป O ค่ะ
กรุ๊ปโอนะคะ ทานไม่ได้
ส่วนกรุ๊ป AB นะคะก็จะเป็นลูกผสมระหว่างกรุ๊ป
ค่ะ
A กับกรุ๊ป B ค่ะก็คือจะมีน้ำกรดในกระเพาะอาหารเนี่ยน้อยเหมือนกรุ๊ป
อืมค่ะ
A แต่ว่ายังสามารถย่อยโปรตีนจากเนื้อสัตว์ได้คล้ายๆกรุ๊ป B ค่ะ แต่ว่าจะมีแนวโน้มในการเก็บโปรตีนที่ร่างกายมันย่อยไปแล้วเนี่ยในรูปของไขมันเพราะฉะนั้นถ้าคนกรุ๊ปเลือด AB เนี่ยทานประเภทเนื้อสัตว์มากเกินไปก็จะอาจจะอ้วนได้ง่ายค่ะเนาะ
อืมค่ะ
เพราะฉะนั้นโปรตีนที่กรุ๊ป AB ควรทานก็คือควรมาจากประเภท โปรตีนจาก พืชผัก เช่นเต้าหู้อย่างเงี้ยค่ะเนาะจากถั่วเหลืองใช่เต้าหู้อาหารทะเล
อ๋อเต้าหู้ค่ะ อาหารทะเลค่ะ
ผักใบเขียวแล้วก็ทานดื่มนมได้นะคะแต่ว่าควรจะเป็นนมประเภทนมเปรี้ยวหรือว่าเป็นโยเกิร์ตอะไรเงี้ยค่ะจะย่อยได้ง่ายกว่านมวัวทั่วไปใช่ค่ะ
นมวัว ควรหลีกเลี่ยง
กรุ๊ป AB เนี่ยควรจะหลีกเลี่ยงอาหารที่มันเป็นเนื้อสัตว์แปรรูปค่ะเพราะว่า
อืมค่ะ
กรุ๊ป AB เนี่ยจะย่อยอาหารค่อนข้างช้าเนาะถ้าเกิดว่าทานอาหารที่มันเป็นเนื้อสัตว์แปรรูปเนี่ยมันก็จะอยู่ในกระเพาะอาหารนานก็จะทำให้มีความเสี่ยงในการเป็นมะเร็งกระเพาะอาหารมากขึ้นค่ะเพราะฉะนั้นก็ควรหลีกเลี่ยง
ควรหลีกเลี่ยงนะคะ
ใช่แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือว่ากรุ๊ป AB เนี่ยไม่ควรทานแป้งกับโปรตีนในมื้อเดียวกันเยอะๆอะค่ะควรแยกทานมันจะย่อยได้ง่ายกว่า
แต่ละมื้อ อื
อย่างเช่นมื้อนี้ทานแป้งเยอะก็ทานแป้งเยอะไปเลย
มค่ะ อือฮึ
อีกมื้อนึงก็เน้นไปทางโปรตีนไปเลยอย่างเงี้ยค่ะแป้งให้น้อยลงค่ะ แล้วก็หลักๆก็ประมาณนี้
ค่ะ ค่ะคุณหมอ อยากจะฝากการเลือกทานอาหารในสังคมปัจจุบันนะคะว่าตอนนี้มันมีอาหารแบบบุฟเฟ่ต์นะคะปิ้งย่างเยอะมากเราน่าจะเลี่ยงไม่ได้เลยตรงนี้อยากให้คุณหมอแนะนำว่า
ค่ะ
วิธีการทำทานละเราต้องเผาผลาญยังไงดีหรือว่าเราจะ กลับไปเราต้องมาปฏิบัติตัวยังไงอย่างเงี้ยค่ะคุณหมอ
ค่ะ ก็คือเริ่มแรกเลยเนี่ยถ้าเลี่ยงบุฟเฟ่ได้ควรหลีกเลี่ยงค่ะเพราะว่าการทานบุฟเฟ่เนี่ยมันทำให้เราทานเยอะเกินไปค่ะ
หลีกเลี่ยงไม่ค่อยได้เนาะ ค่ะ
พลังงานก็จะเกินแล้วก็อาหารที่เรากินเนี่ยส่วนใหญ่เราก็จะเลือกที่แบบเฮ้ยกินให้คุ้มอย่างเงี้ยค่ะก็จะเป็นพวกเนื้อสัตว์เนาะเนื้อสัตว์มันก็จะแบบเป็นเนื้อสัตว์ติดมันเนี้ยค่ะมันราคามันถูกกว่าลดต้นทุนของร้านค้าอย่างเงี้ยค่ะเนาะ
ค่ะ ค่ะใช่
ก็เวลาถ้าคือต้องกินจริงๆอะค่ะก็เลือกประเภทแบบเนื้อสัตว์ที่มันติดมันน้อยหน่อยอย่างเงี้ยค่ะเป็นประเภทอาหารทะเลก็ได้หรือว่าเป็นแบบเนื้อไก่อะไรเงี้ยค่ะเนาะแล้วก็
อืม
ทานผักให้เยอะขึ้น ค่ะมันก็จะช่วยให้เรา
ทานผัก ช่วยด้วย
ทานได้น้อยลงเพราะว่ามันจะอิ่มเร็วค่ะแต่ก็พูดถึงว่าคุ้มไหมก็อาจจะไม่คุ้มถ้าทานผักเยอะๆค่ะแล้วก็
ค่ะ
ออกกำลังกายเนาะถ้าว่าต้องทานบุฟเฟ่บ่อยๆเนี่ยค่ะก็ต้องเผาผลาญให้มากขึ้นก็คือต้อง
ค่ะ
on top อะค่ะก็คือต้องมากกว่า150นาทีที่เขาแนะนำไว้150นาทีนี่คือพื้นฐานที่ทุกคนควรทำอยู่แล้วแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราทานเยอะอย่างเงี้ยค่ะเรารู้ว่าวันนี้เราทานเยอะอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ค่ะ อืมค่ะ วันนี้เราเยอะละ
เราก็ต้องไป burn ก็ไปออกกำลัง
เบิร์นเพิ่มไปอีก
ใช้ก็ออกกำลัง้เพิ่มค่ะ
โอ
แล้วก็อย่างนึงก็คืออาหารที่ถ้าทานข้างนอกอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะแบบปรุงรสค่อนข้างเยอะ
ค่ะ
การปรุงรสเยอะเนี่ยก็จะทำให้มันเพิ่มความเสี่ยงของพวก ความดันโลหิตสูงอย่างเงี้ยค่ะเบาหวานเนาะสองโรคหลักๆที่เป็นกันค่อนข้างเยอะใช่ค่ะก็แนะนำให้ทำทานเองจะดีกว่าถ้าทำได้ปรุงเองค่ะถ้าเราหลีกเลี่ยงการทานอาหารบุฟเฟ่หรือว่าทานอาหารนอกบ้านบ่อยๆไม่ได้นะคะ
อืมอันนี้ อันตรายใช่ ปรุงเองถ้าทำได้ อืม ค่ะ
เราก็อย่างน้อยก็ตรวจสุขภาพอย่างน้อยปีละครั้งเนาะจะได้รู้ว่าเป็นอะไรบ้างหรือเปล่าพวกเช็คความดันเช็คน้ำตาลในเลือดเช็คไขมันอย่างเงี้ยค่ะหลักๆของเรานะคะก็ถ้ารู้เร็วว่าเป็นโรคอะไรจะได้รักษาได้เร็วนะคะ ลดการเกิดภาวะแทรกซ้อนแล้วก็จะมีอายุที่ยืนยาวได้ค่ะ
ใช่ค่ะก็ในส่วนของศูนย์ตรวจสุขภาพนะคะของเรายินดีให้บริการนะคะสำหรับ ใครที่อยากจะปรึกษา ด้านโภชนาการนะคะด้านตรวจสุขภาพประจำปีของเราในส่วนของศูนย์ตรวจสุขภาพนะคะเราสามารถที่จะเข้ามาปรึกษาได้นะคะของเราเปิดทุกวันค่ะจันทร์ถึงศุกร์เนี่ยเราจะเปิด 8 โมงถึง 4 โมงนะคะเสาร์อาทิตย์ให้บริการ 7 โมงถึงบ่าย 3ในวันนักขัตฤกษ์เนี่ยก็สามารถเข้ามาบริการได้นะคะสำหรับลูกค้าที่สะดวกก็ 8 โมงถึง 4 โมงนะคะยังไงเข้ามาปรึกษาได้เลยเบอร์โทรนะคะด้านล่างนี้เข้ามาสอบถามกันได้เลยค่ะค่ะยังไงก็ขอขอบคุณคุณหมอจิรายุมณีรัตน์มากเลยนะคะที่วันนี้มาให้ความรู้เราเรื่องการทานอาหารเพื่อสุขภาพนะคะแล้วก็ดูแลเรื่องสุขภาพของเราต่อไปอะค่ะ
ค่ะยินดีค่ะ
แล้วก็ถ้ามีลูกค้าท่านใดนะคะอยากปรึกษาปัญหาเรื่องสุขภาพนะคะสามารถคอมเมนต์มาในรายการได้เลยนะคะของเราจะมีทีมงานนะคะตอบคำถามอยู่Sriburin Life Talkของเราก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะขวัญและคุณหมอขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ